ค่ะไปที่จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำทีมไปให้กำลังใจและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอลี้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำลี้ล้นตลิ่งค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านวรยุทธ์นวรัตน์ค่ะพร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอลี้ที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำลี้เอ่อล้นตลิ่งและกัดเซาะตลิ่งพังไปหลายจุดเลยนะคะจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะช่วง2วันที่ผ่านมาแน่นอนว่าส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำลี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะจนเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็กัดเซาะตลิ่งพังเสียหายเลยค่ะ
โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับมี 13 ไร่นะครับ โดยมีการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนพร้อมคณะ ได้มอบถุงยางชีพจากสภากาชาดไทย ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอลี้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยจำนวน 135 ถุงครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่จะตกสะสมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มด้วยครับ
ท่านวรยุทธ์ท่านผู้ว่าลำพูนก็เกษียณอายุราชการปีนี้เหมือนกันนะคะท่านบอกว่าวันนี้ก็ขอทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย
ปีนี้นะ ต้องบอกว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเกษียณแล้ว